ท่านคณะกรรมการที่เคารพ ขอน้อมนบท่านด้วยกลอนสุนทรขาน เป็นเกียรติของชาวพันนาวุฒาจารย์ ต้อนรับท่านสู่แผ่นดินถิ่นผู้ไทย ท่านผู้อำนวยการวรเวชแง่พรหมนี้ แสนยินดีเตรียมการงานยิ่งใหญ่ หวังทุกท่านเปรมปรีมีสุขใจ เมื่ออยู่ในชมพูฟ้าสง่ายน สู่แผ่นดินแดนธรรมพระเกจิ ใช้สติพอเพียงเคียงเหตุผล ประเพณีเชิดชูสู่สากล รักภูมิใจในชุมชนคนพันนา ขอให้ท่านเบิกบานสำราญจิต หลวงปู่มั่นท่านสถิตบุญรักษา หลวงปู่ฟั่นปู่เทศคุ้มชีวา ทวนทัวนามาวันนี้มีสุขเทอญ เรียนท่านประธานและคณะกรรมการตรวจเยี่ยมและประเมิน จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาที่เคารพ กระผม นายสุภกรคมงคุณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 เป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนพันนาวุฒาจารย์ ขอกล่าวต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ในโอกาสนี้ ผมใคร่ขอแนะนำโรงเรียนของเรา ให้ท่านคณะกรรมการทุกท่านได้ทราบพอสังเขป ด้วยภาษากลาง ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาผู้ไทยตามลำดับครับ
โรงเรียนพันนาวุฒาจารย์ ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการวรเวชแง่พรหมเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอพรรณานิคม ประชาชนที่อาศัยอยู่ส่วนมากคือชาวผู้ไทย อำเภอพรรณานิคมเป็นอำเภอเล็กๆที่เงียบสงบ ประชากรส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นดินแดนที่มีขนบธรรมเนียมอันเก่าแก่และล้ำค่าบนแผ่นดินธรรม ยึดมั่นคำสอนของเกจิอาจารย์เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ทั้งหลวงปู่มั่น หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่เทศ ล้วนแล้วแต่เป็นพระอริยสงฆ์อันเป็นที่เคารพสักการะของคนทั้งประเทศ ดังนั้นกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียน จึงเน้นความเป็นผู้มีคุณธรรม ประพฤติดีมีจรรยา และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างจริงจัง ควบคู่ไปกับการเป็นบุคคลที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ก้าวทันความเจริญ และเทคโนโลยีตามมาตรฐานสากล โดยไม่ทิ้งรากเหง้า และร่วมสืบสานภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไว้อย่างภาคภูมิใจ สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ปกครองและชุมชนเสมอมาค่ะ
Our beloved guests, the school director, Mr. Waravet Ngaeprom, vice directors, teachers, and my co-students. A blessed morning to everyone. It is a great pleasure for me to welcome you all. To our guests present, we are delighted to have you here today. I am Pimonthip Sihakhom, a grade 12 student. School plays an important role in developing the moralities and ethics of young ones to be responsible citizens of a society. We at Panna Wutthajan School are honored to have an institution that help us to develop holistically and imbibe the desirable characteristics. We need to be worthy students. Welcome to Panna Wutthajan School, wherein morals guide teachers, teachers guide and coach students to be valuable members of their communities in order to prepare them for the future. We wish you a pleasant time stay here, and please feel free to call on us if you need be. Thank you and have a pleasant time stay here with us.
尊敬的各位评委老师，大家好。我叫沃利斯拉维达拉，我的中文名叫欣欣，我是潘纳乌塔赞中学。今天你们来我学校，我很高兴的是会有机会当学校代表的人，因为今天你们来我学校的参观，还有学校工作的评鉴，所以我的为爱红校长、三位副校长和每位老师们都三生有幸你们来我学校，咱们准备收到你们的建议，为继续发展咱们的学校。希望你们会能满意潘纳乌塔赞中学的作品。感谢你们。
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวนิรัศพร พรหมแสน รู้สึกเป็นเกียรติหลายหลายที่ได้มีโอกาสมากล่าวต้อนรับท่านคณะกรรมการซุคนในมื้อนี้ โรงเรียนพันนาวุฒาจารย์ มีท่านผู้อำนวยการวรเวช แหนพรหมเป็นผู้นำ เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอพันนานิคม ไปสิเลอเพ้อกะยองว่าโรงเรียนเฮาดีคักขนาด อำเภอพันนานิคมเป็นอำเภอน้อยๆ ผู้คนที่อาศัยอยู่หม้องนี้ส่วนหลายเป็นคนผู้ไทย มีนิสัยใจคอบ่มักความวุ่นวาย อยู่เมาะๆแมะๆ ถ้อยทีถ้อยอาศัยเดียว เป็นคนดุคนมัน ส่วนหลายทำมาหากินเอ็ดไร่เอ็ดนา ปลูกผักปลูกหญ้า เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นอำเภอที่มีประเพณีอันเก่าแก่และล้ำค่าอยู่เทิงแผ่นดินธรรม ยึดมั่นคำสอนของพระเกจิอาจารย์ในการดำเนินชีวิต ทั้งหลวงปู่มั่น หลวงปู่ฝั้น และหลวงปู่เทสก์ ล้วนแต่เป็นพระอริยสงฆ์ที่คนทั้งประเทศเคารพกราบไหว้และศรัทธา จั่งซั้นกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนจึงเน้นคนที่มีคุณธรรม เป็นคนฮู้ผู้ดี มีดื้อมีมึน มักเรียนรู้ บ่ล้าสมัย แต่ก็บ่ถิ่มพื้นเพเจ้าของ คงสืบสานภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่ บ่ถิ่มปะไว้ซิเลอ เอ็ดเฮอเพอก็ไว้วางเจ๋อ เฮอทางโรงเรียนของเฮาเบิ่งแยงลูกหลานตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น คือความภาคภูมิใจของพวกเราที่มีต่อสถาบันแห่งนี้ และการที่ท่านได้มาเยี่ยมชม และให้กำลังใจเราชาวพรรณาวุฒาจารย์ จึงนับเป็นเกียรติอย่างสูง และขอขอบพระคุณอีกครั้งจากใจของพวกเรา หากมีข้อเสนอแนะประการใด ทางโรงเรียนขอน้อมรับไว้ด้วยความยินดียิ่ง หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขตลอดระยะเวลาที่อยู่ในรั้วชมพูฟ้าแห่งนี้ ขอบคุณครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เป็นตัวแทน